กระเม็กหรือเสม็ดแดง เป็นไม้ยืนต้น สูงตั้งแต่ห้าเมตรถึงยี่สิบเมตร ยอดอ่อนใช้เป็นผักเคียงรับประทานได้ เป็นผักออร์แกนิก กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีเม็กหรือเสม็ดแดงมาฝากครับผม ใบเปลือกต้น มีรสเปรี้ยวฝาด ใช้ฮากต้มดื่ม แก้กินพิษสำแดง แก้พิษเบื่อเมาทั้งปวง ใบตำพอกแก้เคล็ดขัดยอก บวมช้ำครับผม ใบเปลือกตำพอกแก้คัน คันลมพิษ คันจากพิษยางน้ำเกลี้ยงครับผม ใบเปลือกตำพอกใช้อุดฟัน แก้ปวดฟัน แก้รำมะนาดครับผม ยอดอ่อนใช้รับประทาน ช่วยขับเสมหะ ช่วยขับพยาธิทั้งปวง ยอดอ่อนรับประทาน แก้ท้องอืด แก้ท้องเฟ้อครับผม ยอดอ่อนใบใช้อังไฟประคบ แก้ปวดท้องในเด็กครับผม ยอดอ่อนช่วยขับลมในลำไส้ ลมนอกลำไส้ครับผม ใบยอดอ่อนตำพอกช่วยแก้ปวดเมื่อย เมื่อยขบครับผม ผลรับประทานได้ มีรสร้อน ช่วยในการเจริญอาหาร เฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นครับผม สำหรับมื้อนี้กระผมพ่อโยบ้านคำบง ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาซอยกดไลค์เป็นกำลังใจ ซอยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซอยกดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม กราบสวัสดีครับผม